สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RTAF Sky Force แหล่งข้อมูลด้านอากาศยานและเทคโนโลยีการบินทางทหารที่จะพาคุณไปรู้จักกับเครื่องบินขับไล่ที่น่าสนใจจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับเครื่องบินขับไล่แบบ F5E Tiger II รุ่นปรับปรุงในปี 2026 ซึ่งถือว่าเป็นการอัปเกรดครั้งสำคัญเพื่อยืดอายุการใช้งานและเพิ่มสมรรถนะให้เทียบเท่าเครื่องบินยุคใหม่ F5E Tiger II เดิมถูกพัฒนาขึ้นโดยบริษัทนอร์ทรอปของสหรัฐอเมริกาในช่วงทศวรรษ 1970 และเป็นเครื่องบินที่มีชื่อเสียงในด้านความคล่องตัว โครงสร้างที่ทนทานและค่าดูแลรักษาที่ไม่สูงทำให้หลายประเทศรวมถึงประเทศไทยเลือกใช้งานมาอย่างยาวนาน การอัปเกรดในปี 2026 นี้เน้นไปที่การปรับปรุงระบบอาวุธ อิเล็กทรอนิกส์และโครงสร้างให้ตอบโจทย์ภารกิจการรบในยุคปัจจุบัน ในด้านโครงสร้าง F5E Tiger II รุ่น 2026 ได้ผ่านการเสริมความแข็งแรงของโครงสร้างลำตัว ปรับปรุงวัสดุให้มีน้ำหนักเบาลงแต่แข็งแรงขึ้น ใช้โลหะผสมและคอมโพสิตที่ช่วยลดการสึกหรอจากการบินระยะยาว รวมถึงการทำสีและเคลือบผิวที่ช่วยลดการตรวจจับจากเรดาร์ทำให้มีสมรรถนะด้านการพรางตัวดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน ด้านขุมกำลังยังคงใช้เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตคู่ที่มีแรงขับสูง แต่ได้รับการปรับแต่งระบบเชื้อเพลิงและการไหลของอากาศทำให้ประหยัดพลังงานขึ้นและตอบสนองได้รวดเร็วกว่าเดิม การติดตั้งระบบควบคุมการบินแบบดิจิทัลช่วยให้การบังคับควบคุมมีความแม่นยำและปลอดภัยมากขึ้น นักบินสามารถทำการรบในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนได้อย่างมั่นใจ ในห้องนักบินได้ถูกปรับเปลี่ยนเป็นแบบ Glass Cockpit โดยติดตั้งจอแสดงผลหลายจอแบบสี ความละเอียดสูงรองรับการเชื่อมต่อข้อมูลจากระบบเรดาร์และเซ็นเซอร์รอบลำตัว HUD Head Up Display ถูกปรับปรุงให้ชัดเจนและแสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์ ระบบควบคุมอาวุธแบบใหม่ช่วยให้นักบินเลือกใช้อาวุธได้รวดเร็วและแม่นยำกว่าเดิม ระบบเรดาร์เป็นหัวใจสำคัญขององค์การปรับปรุงครั้งนี้ F5E Tiger II 2026 ติดตั้งเรดาร์ AESA Active Electronically Sky Array ที่มีประสิทธิภาพสูงสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลขึ้นและติดตามได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน รองรับการใช้งานทั้งในภารกิจโจมตีอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้น ระบบแจ้งเตือนภัยและต่อต้านการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ถูกปรับปรุงให้มีความสามารถในการป้องกันตัวเองที่ดีขึ้นมาก ด้านอาวุธเครื่องบินรุ่นนี้สามารถติดตั้งขีปนาวุธรุ่นใหม่ เช่น AIM-9X Sidewinder AIM-120 AMRAAM สำหรับการรบทางอากาศ และยังสามารถติดตั้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ หรือ GPS สำหรับโจมตีเป้าหมายภาคพื้นได้อย่างแม่นยำ ปืนกลอากาศขนาด 20 มิลลิเมตร ยังคงอยู่เพื่อการรบระยะประชิด และระบบยิงยังถูกปรับปรุงให้แม่นยำและควบคุมแรงถีบได้ดียิ่งขึ้น สมรรถนะการบินของ F5E Tiger II 2026 ยังคงความคล่องตัวสูงบินได้ด้วยความเร็วสูงสุดประมาณแมท 1.6 ระยะปฏิบัติการไกลกว่าเดิมเนื่องจากมีถังเชื้อเพลิงเสริมและการปรับปรุงระบบเชื้อเพลิงที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น การขึ้นลงในรันเวย์สั้นยังเป็นจุดเด่นที่ทำให้เครื่องนี้สามารถปฏิบัติการจากฐานบินขนาดเล็กได้ ในแง่ของยุทธวิธีการอัปเกรดครั้งนี้ทำให้ F5E Tiger II 2026 สามารถทำงานร่วมกับฝูงบินรุ่นใหม่ได้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลกับเครื่องบินขับไล่ 4.5 หรือ 5 รุ่นใหม่ หรือการปฏิบัติภารกิจร่วมกับเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า ระบบ Data Link ช่วยให้เครื่องสามารถรับและส่งข้อมูลเป้าหมายได้ทันทีทำให้การรบในยุคเน้นความเร็วและข้อมูลเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ การปรับปรุงทั้งหมดนี้ทำให้ F5E Tiger II 2026 กลายเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีความคุ้มค่าต่อการลงทุน โดยเฉพาะประเทศที่มีงบประมาณจำกัดแต่ต้องการเครื่องบินสมรรถนะสูงสำหรับป้องกันน่านฟ้า ด้วยต้นทุนการใช้งานที่ต่ำกว่าเครื่องบินยุค 5 อย่างมากแต่ยังคงมีความสามารถเพียงพอสำหรับภารกิจสมัยใหม่ สำหรับประเทศไทยการคงฝูงบิน F5E Tiger II ที่ได้รับการอัปเกรดนี้เอาไว้จะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองทัพอากาศในระยะกลางและยืดอายุการใช้งานได้อีกหลายปี พร้อมทั้งรักษาขีดความสามารถในการปฏิบัติภารกิจทั้งการป้องกันและการสนับสนุนภาคพื้นดิน นี่คือภาพรวมของ F5E Tiger II รุ่นอัปเกรดปี 2026 ที่ผสมผสานความคลาสสิกและเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงเป็นกำลังรบสำคัญในหลายประเทศและได้รับความสนใจจากผู้ที่ชื่นชอบเครื่องบินรบทั่วโลก ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวและข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับอากาศยานและเทคโนโลยีทางทหารจากช่อง RTAF Sky Force.